สบายดีพี่น้องสบายดี สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับ เมื่อนี้จานร้อย สีมาเลาะเบิง ตลาด เพื่อสิเตรียมของอยู่ของกินหรือว่าเตรียมของไว้ทาให้นักดนตรีเฮาไว้สะซ้อม นะครับกสิมี อีหยังแน่ ข้าวสารอาหารแห้งสิเตรียมไว้เพราะว่านัดนักดนตรีมาซ้อมแล้วนะครับพี่น้องก็เลยสิมาเบิงตลาดบ่ไปนำบ่ เฝ้ารถติขึ้นจังไดเด้อนี่
พอรถ
เด้อ พวกน่ะเมียกับลูกจะไปก่อนแล้วพุ่นน่ะ
หอมดง
คลิปนี้จานอึ่งเพิ่นพาเมียพาลูกเพิ่นมานำพอดีเพิ่นสิมาซื้อของนำจานร้อยเพิ่นสิไปหาเลาะเบิ่งว่า เฮาสิเอาหยังไว้ให้นักดนตรีแน่ยามมาซ้อมกันนะครับพี่น้องครับไปเฝ้ารถซะนะ
ปลาทูกับเคียง
คันบ่ไปก็สิไปก่อน ไปเบิ่งตลาดก่อนพี่น้องมื้อนี้เลาะตลาด ตลาดคูนมีไส้ ตลาดคูนมีไส้พี่น้อง นะครับ แห่ง เมืองสองคอนบ้านปากซองสปป.ลาว เอาไป โอ้รถหลายแห่งมาเนี่ย แสดงว่าตลาดคึกคืนดีพี่น้องนะ ใส่ละสองแม่ลูกกันสงสัยสั่งอัน โรตีแล้วไปแล้ว โอ้ได้โรตีแล้วเนาะ ได้โรตีแล้ว ไปพี่น้องป้าเฮ้าไปกันเลย โอเค เข้ามาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ๋ย จะเข้ามาดูทางด้าน อาหารเฮ้าว่ามีอหย่างแน่มื้อนี้ โอ้เพียบเลย กบตัวใหญ่ น่าหน่อยๆว่าหน่อยกบตัวใหญ่ว่าซั่น ใส่ละสองแม่ลูกไปได้หยังน้อทางขุนน้อบัดนี้น้อ จ้า จ้าแม่จ้า โอ้ยบักตัวปี ตัวปีแหลกต่อยเลยตามเสียบเนาะแม่เนาะ โดย แม่หยังเป็นห่อเป็นห่อนี่แม่ ห่อ
อย่านั่ง
อ๋อห่อยานาง ห่อยานางกับหน่อไม้เนาะหน่อไม้เผาเรียบร้อยเนาะแม่เนาะโอ้โธ่ หน่อไม้เผาหน่อไม้เผา ปาดบักอื้อ บักอื้อบักแตง อื้อบักแตง ผักนางอ่างหญ้า <laughs> ผักนางอ่างหญ้า
อันนี้มันบวก
ว้าวได้อะไรเนี่ย โอ้ได้เกือบมีไฟพร้อม โอ้ปาดเกือบยังก็มีไฟมา
อย่างยังไง
ได้หยังมากิน เมื่อนี้มากับหลานน้อย
ร้านบอก
พ่อเพิ่นเฝ้ารถอยู่ ลูกเฒ่าอึ้ง <laughs> ได้อะไรไปกิน
เขาอึ้งบ่นี่นะ
นี่ล่ะลูกบ่าวอึ้ง
บ่เห็นเธอเทื่อ
ว่าสิเขามาเบิง วัตถุดิบข้าว ข้าวสารนี่ น่าจะพอมีอยู่ นะครับซื้อแบบร้านขายส่งจังซี่นะครับแต่ว่า ซุ่มไข่เอ่ยซุ่มปลาแห้งเอ่ยจังซี่นะครับ พริกแห้งกระเทียมจังซี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ต้องได้เอาไปไว้ให้ทีมนักดนตรีเฮาเวลาย่ำซ้อม ก็จังสิได้มี กับข้าวกินกันมานะครับเพราะว่าเฮาสิได้ซ้อมกันเป็นเดือนนะพี่น้องมันต้องได้หา กับข้าวไว้รองรับ ทีมงานเฮานำนะครับก็เลยมาเบิ่งตลาดนำมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเลาะตลาดนั่นละเอาง่าย นี่ครับพี่น้องไข่กะแผงละ 48,000 48,000กะ ประมาณ อันนี้ 44,000 ประมาณ100กว่าบาทนะครับพี่น้อง ประมาณ100กว่า ได้อะไร ซีนจะได้ก็กินอยู่เมื่อวาน <laughs> เอาซีนอีกบ่เอา คนมาเบิ่งซีน สบายดีขออนุญาตถ่ายน้ำในเด้อ
โดย
คนอยากได้ซีนแล้วอยากได้หยัง
เอาหมูบ่
เอาอะไร
ได้หมูตัวนี้เนื้องัวตัวนี้
อ๋อนี่หมูเนาะ
โดย
ตัวนั้นเนื้องัว
โลละ65,000
โลละ65,000เพิ่นว่า โอ้บักเงี้ยวใหญ่ บักเงี้ยวใหญ่
ลูกเขาได้เอิ้นบ่แง้ว
ลิ้นจี่ช่วงนี้กำลังเบ่งบานเลย นี่ครับพริกแห้ง <coughs> พริกแห้งเงา <coughs> กระเทียมสินะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาร ตากระต่ายน้ำตาล มันนี่นะครับของที่มันมีแบบอยู่ในตลาดเฮ้าเนี่ยจะ หลายแนว เจ้าหมูบ่ไปฝากคนบ่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดอีกจักรอบก่อนได้หมูแล้วทั้งนี้ ได้หมูไปให้คุณสามีแล้ว <laughs> โอ้มีอาหารทะเลน้ำมีกุ้งมีปลาหมึกมีปลาทู อ๋อ
22,000
โอ้เห็นยังมีแต่อยากกินอย่างเดียวบ้านี้เอา <laughs> ผัวมาซื้อรถเจ้าซื้ออย่างเดียว <laughs> ผัวมามันจม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกเส้นต่างๆนะพี่น้องเส้นมาม่า เส้นก๋วยเตี๋ยว วุ้นเส้นนะครับเส้นก๋วยจั๊บประมาณนี้นะครับ อันนี้เส้นบะหมี่หลอดบ่
แม่น
เนาะบะหมี่หลอดเกี๊ยวหลอดประมาณนี้นะครับพี่น้องโอ้ มีหลายแนวอยู่เด้อ นี่นะครับ กันผู้ใดมากินซีนก็ต้องซื้อบีไปเป็นขวดนี่นะครับบีขวดเท่าก็มีนะครับของหวานกับกะทิ นี่เลยนี่เลย ก็กว้างอยู่ เดินดูไม่สุดหรอก ปัญหาคือ เสียหลายปันไหนเท่านั้นละนะพี่น้องเนาะคนน่ะ เปรียบเลย ผักสดก็มีทั้งนี้ประเด็นทั้งนี้ก็ผักสด เวลาเฮ็ดน้ำกินบ่ยากพี่น้องผักบ่มีมาตลาดนี่เพียบเลยแล้วก็ราคาถูกกว่าแนวอื่นพร้อมผัก นะครับ ไอ้ พริกสดผักสด ผักบุ้ง มีเบิดเลย โอ้หนังเค็มก็มีพี่น้อง หนังเค็มหนังเค็ม หนังงัวต้องเอาไปจี้กันเป็นกลุ่ม นะครับ หลักๆนะครับอาหารของ ที่เราเอาไปไว้ก็ต้องมีไข่ละพี่น้องไข่หนึ่งละ สองปลาแห้ง นะครับ ประมาณนี้เอาไว้เตรียมการไว้ให้ทีมงานนักดนตรีเฮาเวลา ซ้อมมันก็สิบ่มีเวลาเฮ็ดปานใดก็มีแต่แบบเอาแบบ สดๆกันเลย โอ้ปลาหน่อยเพิ่นหลายๆมื้อนี้ ปลาปิ้งปลาน้อยปลาคอ สุดแล้วมาทางนี้ก็สุดแล้ว หมักอื้อหน่อย หมักอื้อหน่อยก็เผือก เถอะ อันยังอันนี้ อ๋อไม่อ้อยไฟบ่แม่ <laughs> ไม่อ้อยไฟ ว่าเป็นขนม <laughs> คือเป็นอันเป็นตาเสียบเตียซะนี่ โอ้เอากล้วยไปฝากพ่อลุงจักหวีกันนะ เพิ่นมากล้วยได้พ่อใหญ่นะ หวีตัวไหนล่ะแม่นี่
วิหา
อ๋อเอาจักหวีก่อนไปฝากพ่อลุงก่อนหวีได้ตึงๆเนี่ยเนาะนี่เนาะ งามเบิดสุหวีเนาะแม่เนาะ งามเบิดสุหวีเลยมีแต่หวีตึงๆโอ้โหนี่ใหม่ๆเลย หวีละ 5,000 ประมาณ
ม้วนนี่เจ็ด
7บ่แม่ตัวนี้บ่อ๋อมันมีแยกเนาะแม่เนาะ 5,000 กับประมาณ10 บาท นะครับพี่น้อง เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้งาม นี่ครับ หวีเดียวก็กินบ่เบิดพี่น้องเลย
แม่น
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว 5,000นะแม่เนาะ โอเค ได้แล้วไปก็ได้แม่ <laughs> ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว โอ้ยปลาหน่อยเพิ่นคือหลายคืองามแต่งามนี่
ปลาเซ่
ปลาเซ่เนาะ ปลาขาวสอยปลาบูก็มีปลานี่ก็มีปลาตองน้อยก็มี ปลาเถอะ ปลากาก็มีพี่น้องครับมีหอดปลากาปลาสูตรก็มีเนาะ ปลาเซ่เพิ่นว่าอันนี้ก็ ปลาคอปลาไหล ปลาคอกับเอียนพี่น้องครับนี่โอ้หลาย คัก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  โอ้ยนี่เห็นแล้วของที่เด็ด ที่เด็ดซื้อไปไว้นี่บ่ผิดหวังตัวนี้ หนังเข้มพี่น้องหนังเข้ม โอ้ปาด ขายจะไหนเนาะแม่หนังนี่เนาะ โล60โล60,000พี่น้อง นะครับ หนังเค็มตอนบักใหญ่หนังเป็นหนังควายได้นี่พี่น้องบ่แม่นหนังงัวได้ครับนี่หนังควาย โอ้ยหลายเลยเป็นกองเป็นนี่เลย สำหรับเอาไปจี กับแกมนี่สุดยอดเลยพี่น้องนี่ โลละ60,000นะแม่เนาะ สำหรับผู้เขียวดีพี่น้องมากหนังต้อง ยำดีๆนะแม่เนาะ <laughs> ฟักเอาก็ได้เนาะ <laughs> หนังเค็มหนังเค็ม ปลาแดก หอมหุ่นๆเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนของขนมปังเอ้ยขนม อันนี้ ขนมกินกับกาแฟยามมื้อเช้านะครับนี่เป็นขนมปัง นะครับ อันนี้เขาจะเอิ้นข้าวจีนี่ใหญ่ๆนี่ ข้าวจีนี่นะครับ แซ่บเลยตัวนี้ โอ้ยโถ่หลาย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  อยู่ปีก็มีพูนของเราก็มีแห้งหลายแล้ววะ หลายหลายหลายโอ้ย
ซอยฮะแน่
จักสิกินอีหยังเนี่ยหลายแนวเนาะ
แบบใด
แม่ค้าเพิ่นเอิ้นใส่ละแม่ค้าว่านะพี่อยู่พี่ก็มีเพิ่นว่า
ซอยแน่
อันนั้นถุงตัวใดน่ะอันใหญ่ๆน่ะ
10,000 กีบ
ข้าวจีเนาะ
โดย
ถุงตัวใดแนวนั้น
10,000 ลูก
4,000บ่
เออบ่ได้แพง
ได้เบิ่งจากถุงกันนะพี่น้อง เอาไปกินกับนุ่มบ่
เออใส่นม
นี่พี่น้องครับโอ้ยมาหาซื้ออันนี้ได้ข้าวจีเฉยพี่น้องเอ้ย
กีบ กรอบๆ
นี่ได้แล้วพี่น้องครับเพิ่นว่าข้าวจี
ไข่3 6 9 5
โอเค เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวได้ข้าวจีแล้วเสียเมื่อกินกับหยังกับนุ่มบ่
โดยกับนม
อุ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใหม่ๆสดสดทุกวันเพิ่นว่าสดจากเตาเนาะแม่เนาะเอาคือกันเบิดนั่นล่ะ
อืม
<laughs> โอเคได้แล้วพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิไป เบิ่ง สินค้าต่างๆแล้วก็สิได้ออกเมื่อเดี๋ยวจานเรื่องมติถาดุลนะครับพี่น้องครับอ้าวสบายดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้ว เลาะตลาด
อ่า